Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday.
สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Peach Cosmania นะครับก็วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปเรียลิตี้นิดนึงเนื่องจากว่า เรากำลังจะแต่งตัวแล้วก็จะไปเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะจะไปทำบุญกันนะฮะก็เหมือนกับแต่งหน้าทำบุญจริงๆไม่ใช่เราไปพบกับ someone นะแต่ก็อย่างที่ชื่อคลิปว่านะครับแต่งหน้าเจอผู้ชายออกเดทครั้งแรกสำหรับเก้งกวางเนาะถ้าจะให้แบบว่าจัดหน้าเต็มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรเนื่องจากว่าเรามองว่า เราควรให้เขาเห็นสภาพหน้าสดมากที่สุดในครั้งแรกเราให้เขายอมรับกับภาพความเป็นตัวเราให้ได้นะฮะแต่ว่าโดยสภาพแล้วผิวหน้าของผมคือบอกก่อนขอซูมใกล้ๆนิดนึงว่ามีรอยสิวนะจ๊ะเห็นไหม อืมมีรอยสิวด้วยมีสิวใหม่ด้วยใต้ตาคล้ำไม่ได้นอนครับบอกกลางคืนแล้วขอบอกเน้นย้ำอีกนิดนึงว่า <coughs> ขอโทษทีเพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งทำสีผมมานะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหมาะกับการเจอ someone ในครั้งแรกนิดนึงนะฮะสึกเอ่อเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นไปได้ผมดำน่าจะ safe กว่านะครับก็ ลองดูแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้คือเราอยากจะไปทำบุญซึ่งเราก็ต้องแต่งตัวเบาๆหน้าเราก็ต้อง soft เบาๆด้วยใช่ไหมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งคลิปนี้บอกก่อนว่าหลายๆคนดูอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรนะต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะอันนี้คือเป็นคลิปเรียลิตี้ มีเวลาแต่งหน้าแค่สิบนาทีเนื่องจากว่าเขานัดประมาณสิบโมงเราต้องไปให้ทันตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วนะเราแต่คือพอดีอ่ะนะสีลมก็เลยแบบว่าใกล้นิดนึงในการเดินทางคือสะดวกนะครับเพราะว่าเราจะไปทำบุญกันนะฮะอ่ะ <coughs> เริ่มเลยละกันเราก็จะลงสกินแคร์ก่อนนะครับวันนี้ผมใช้ Town Revolution ของมิชานะฮะซึ่ง เอ่อถามก็อย่างที่พีทบอกไปว่ามันไม่ได้ดีเท่า เอส เค ทู หรอกแต่ทำไมถามว่าเราใช้ต่อเพราะว่าเสียดายเปลืองซื้อมาตั้งพันกว่าบาทนะตกตกไปคืออย่างน้อยๆอ่ะมันก็เป็นสารแบบ Saccharomyces Ferment Filtrate คือมันก็เป็นพิเทล่าอย่างหนึ่งแหละก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครใช้แล้วดีก็ดีนะแต่คือสำหรับส่วนตัวแล้วเฉยๆชอบ เอส เค ทู มากกว่าแต่ใช้ต่อเพราะว่าเสียดายอยากจะใช้ให้หมดพอใช้หมดค่อยกลับไปซื้อ เอส เค ทู เหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะ <coughs> พอเราลงสกินแคร์เสร็จแล้วเนี่ยบอกก่อนเราก็ต้องลงกันแดดนิดนึงใช่ไหมฮะกันแดดเนี่ยบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะเราจะลง อี บี โอ เร ตัวนี้แต่คิดไปคิดมามันไม่เหมาะเนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างเงาแล้วก็สะท้อนแบบว่าวาวนิดนึงอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยชอบก็เลยเปลี่ยนเป็นของ papulex นะฮะอันนี้เป็น papulex ออกใหม่นะครับที่เอ่อได้มาไม่นานนะแต่คือชอบเนื่องจากว่าเนื้อมัน สีขาวก็จริงแต่ว่า มันไม่มันมันไม่เงาแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ่อมันแทน base ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะ ซึ่งบอกก่อนว่าเอ่อตัวตัวนี้เวลาเราลงก็ <laughs> ลงไปแบบสภาพหน้าผู้ชายปกติไม่ได้ลงแบบว่าโอ้โหปราณีตอะไรเท่าไหร่นะครับก็ลงลงไปละกันแต่คือข้อดีของกันแดดตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือมันไม่อุดตันคือ non comedogenic นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอ่อ papulex เป็นเวชสำอางของฝรั่งเศสคือหลายๆคนพอพูดถึงเวชสำอางก็จะนึกถึงอะไรครับ <coughs> วิชี่ลาโรโพเช่ เอ่อเอ่ออะไรนะอาเวียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะในวัตสันซึ่ง <coughs> บอกตรงๆว่ามันมีน้ำหอมซึ่งเรามองว่าถ้าเวชสำอางจะใส่น้ำหอมทำไมวะใช่ไหมอ่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยบอกก่อนว่ามันเป็นเวชสำอางที่ไม่ได้ใส่น้ำหอมเลยของ papulex เอ่อเห็นเขาบอกว่ามีขายตามวัตสันแล้วก็มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะฮะเราก็ไม่รู้นะฮะก็ลองไปดูนะครับใครสืบราคามาได้บ้างก็บอกอ๋อลืมไปเอ่อตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าราคาพันสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่ากันแดดโอเคเนื้อดีแล้วมันไม่เออหรือว่าอะไรอ่ะมันไม่มันเงาระหว่างวันป้องกัน กันแดดได้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเรียกว่าอะไรอ่ะป้องกันกันแดด เอส พี เอฟ สี่สิบเจ็ด พี เอ บวกบวกนะฮะเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู มีบเห็นไหมเอ่ยไม่เห็น ซูมจ้าซูมซูมอ่าเห็นไหมเอ่ยอ่าโฟกัสแล้วเนี่ยฮะมันก็จะเขียนเอาไว้ว่า เอส พี เอฟ สี่สิบเจ็ด พี เอ บวกบวกนะฮะอ่ะขอโทษทีเสียเวลานิดนึงนะครับอ่ะพอเราลงกันแดดเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> แน่นอนว่าเราก็จะต้องลง concealor นิดนึงคือตอนแรกเนี่ยก็จะลงรองพื้น บี บี หน้าสะพรึงมากแต่ no เนื่องจากว่าเราเป็น first meeting ใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเอ้ยแต่งหน้า soft ๆนิดนึงนะฮะซึ่งเอ่อถ้าหน้า soft ๆนิดนึงตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าจะใช้ concealor ของ แม็ก เลยจัดเต็มหน้าแน่นโป๊ะ no ไม่ใช้ นะฮะซึ่งบอกก่อนว่าเราจะใช้เป็นของ utip แล้วกันซึ่ง <coughs> ได้มาใหม่นะฮะไปงาน utip มาแล้วเขาให้มาแล้วเรารู้สึกว่าชอบ concealor เหมือนยังไม่มีวางขายมั้งแต่แป้งมีวางขายตามเซเว่นละเออเดี๋ยวหยิบแป้งให้ดูอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็น concealor มีสองสีสำหรับผิวสองสีแล้วก็อันนี้คือผิวขาวนะครับซึ่งเราก็จะเอาเอ่อ แบบว่าผิวสองสีเนี่ยนะฮะเอามาแต้มพวกจุดด่างดำนี่แหละนะฮะบนใบหน้า แต้มไป ซึ่งเราก็มองว่าโอเคนะเนื่องจากว่าหนึ่งมันเป็นเนื้อน้ำมันเป็นเนื้อ liquid แล้วก็อ๋อ ซึมซาบเร็วไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะหน้าสักเท่าไหร่นะครับคือโดยส่วนตัวเราว่าเราว่า utip เป็นเครื่องสำอางที่โอเคนะแล้ว <coughs> เป็นแบรนด์ที่เลือก brand ambassador ได้แบบเลิศมากเต้ยจรินพรวันนั้นไปนั่งข้างหลังชีมาแล้วชีบอกว่าสวยมากคือยอมรับว่าชีสวยจริงๆอ่ะเนื่องจากว่า เออคือเรานั่งข้างหลังแล้วคือเข้าใจป่าวว่าโต๊ะข้างหลังอ่ะมันจะเห็นแบบว่าเออ ผิวพรรณนะเห็นเพราะว่าชีเออใส่ชุดเปิดหลังด้วยซึ่งบอกตรงๆว่าผิวนางเลิศมาก เลิศในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าขาวโอโม่เหมือนกับอ้ำพัชราภาหรือว่าพลอยเชอร์มานนะแต่ว่าขาวแบบว่าสุขเอ่อสุขภาพดีประมาณขาวเหลืองอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะ <coughs> ซึ่งอ่ะอันเนี้ยเราใช้ปกปิดรอยสิวเรียบร้อยแล้วเราจะใช้อีกสีหนึ่งนะครับที่ขาวกว่าเล็กน้อยนะฮะมาปกปิดเอ่อพวก เรียกว่าอะไรอะแพนด้าของเรานิดนึงนะเนื่องจากว่าเราช่วงนี้นอนดึก ดึกมากเนื่องจากว่าอัพปอกอัพอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองตามที่ Fanpage ดูก็จะเห็นว่ามีบอกอะไรอัพขึ้นมาเพราะว่าปิดเทอมนะ หลังจากเที่ยงคืนเสร็จไม่ใช่สิอย่าอย่าอย่าไม่ดี <laughs> เราก็ไปเที่ยวอะไรมาบ้างแหละตามภาษาผู้ชายผู้ชายเหรอจริงๆก็ไม่ใช่อะนะนะซึ่งเราก็ลงตาไปนิดนึงนะครับ <coughs> บางทีเราอาจจะดูไม่ค่อยเนียนเราก็จะมาเก็บนิดนึงนะครับด้วยฟองน้ำรูปไข่นะครับของ Easy Magic Slim แล้วก็เอามาเกลี่ยได้ให้มันแบบไม่ให้มันตกร่องอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่า concealor แล้วใต้ตาเราอ่ะมันสามารถตกร่องได้นะรวมถึงพวกร่องจมูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่ลง concealor หนักๆหน่อยนะก็ระวังนิดนึงนะครับ อ่ะลงไป การใช้ฟองน้ำซับเนี่ยบอกก่อนว่ามันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันช่วยเรื่องของซับความมันส่วนเกินของเมคอัพได้ด้วยแล้วก็ช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเมคอัพแบบ liquid หรือว่าแบบ cream หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันช่วย smooth เข้ากับรูขุมขนของผิวง่ายๆคือมันทำให้มันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นน่ะส่วนตัวชอบนะเออลืมบอกว่าอันนี้เนี่ยได้มานานมากเราก็ดูจากสภาพเก่ามากขอโทษทีนะลืมซักนะครับอันนี้แบบคือเข้าใจนะคลิปเรียลลิตี้นะครับก็เลยไม่ขอแบบว่าอะไรมากมายนะฮะเราไม่ได้มานั่งจัดฉากอลังการเลิศเลออะไรเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ <coughs> อ่ะต่อไปแป้งเราจะเอาแป้งบอกว่าโอ้โห เรียกว่าอะไรเอาแป้งฝุ่นหรือเอาแป้งผสมรองพื้นอัดทับก็อะไรอยู่นะครับวันนี้เนี่ยตอนแรกว่าจะใช้มิสทีนวิงที่ไปเปิดตัวฝรั่งเศสแต่ทีนี้ <coughs> ผมสังเกตว่ามันไม่คุมความมันระหว่างวันแต่คือระหว่างวันเนี่ยคือเราไปทำบุญมันเจอแดดมันเจอแบบว่าเจอแสงแดดเจอลมเจอมลภาวะ everything jingle bell นะฮะเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นของ utip เหมือนเดิมซึ่ง <coughs> บอกตรงว่าแป้งเลิศมากแป้งนางเลิศจริงๆแล้วสีแบบว่าคือพอดีผิวอะ มันจะแบบอาจจะดูเข้มนิดนึงนะแต่ว่าบอกก่อนว่าทาจริงๆแล้วมันพอดีผิวนะครับผมจะไม่ใช้พับปัดนะเนื่องจากว่าถ้าเราเอาพับลงอ่ะมันก็จะดูหนาไปหน่อยผมก็เลยจะเอาแปรงนะครับลง แล้วก็ เคาะเอาส่วนเกินออกนะครับแล้วก็ลงไป บัฟไป มันก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ช่วยเซตพวกเอ่อ makeup ที่เราลงตอนแรกได้บ้าง พวก concealor อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยคุมความมันระหว่างวันได้นะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ แล้วอย่างหนึ่งมันเป็นแป้งที่เรามองว่า สีมันพอดีกับผิว utip ครั้งนี้บอกเลยว่าทำแป้งได้สีพอดีกับผิวมากนะครับอ่ะ อันนี้เป็นแป้งเบอร์ beige นะ เบอร์น่าจะเบอร์สองมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าใครขาวๆหน่อยเนี่ย แอบกระซิบนิดนึงว่าเพื่อนๆสามารถไปลองซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้ราคาห้าสิบกว่าบาทปะห้าสิบกว่าบาทแปดสิบกว่าบาทไปเห็นมาที่เซเว่นข้างหน้า ถ้าเกิดว่ามีเวลาจะไปแอบซื้อแล้วก็เอามารีวิวแป้ง utip ให้ดู เพราะว่านางเลิศจริงเนื่องจากมันคุมพวกแบบว่าความมันได้อะไรได้นะครับ คือชอบก็เลยเอานะฮะอ่ะ ปัดไปเบาๆ คลิปนี้บอกก่อนว่า no contouring no highlight <laughs> no แบบว่าจัด จัดแบบองค์ประกอบหน้านะคะ เพราะว่า เออเรียกว่าอะไรอะลุคเกย์อะเราไม่ได้มานั่งแบบว่ามานั่งแต่งหญิงหรือออกงานต้องหน้าแน่นขนาดนั้น no ไม่ต้องเราไปทำบุญใสๆนะจ๊ะอ่า นะฮะก็ <coughs> นิดนึงพอเราลงแป้งเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะเซตด้วยเป็นน้ำแร่ก็ได้ครับอาจจะเป็น อีเวนเอ้ยเอเวียงนะ หรือว่าเป็นของลาโรโพเช่อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ใช้โอกุมะนะครับตัวเดิมมาแหละนะฉีดไป เสียอย่างเนี่ยมันเป็นละอองเลยนะฮะหน้ามันก็จะแบบว่าดูมีเงาเงานิดนึงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้พับหรือว่าฟองน้ำรูปไข่ไอตัวเดิมนะฮะเอามาซับได้นะครับคือมันก็จะช่วย set everything ให้อยู่ทั้งวันนะครับคือมันก็จะดูแบบว่าดู glow glow ใสๆนิดนึงนะฮะ บอกก่อนว่าจริงๆหน้าพี่ไม่ได้ขาวนะเป็นคนเอ่อ เอ็น ซี สามสิบ ก็ลองดูแล้วกันว่าใครไปแม็กแล้วเผื่อใครแบบว่าเจอพีแล้วแบบเฮ้ยหน้าเราสีเดียวกับคุณพีทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปบอกกับทางเรียกว่าอะไรทางเคาน์เตอร์ได้เนาะว่าเอาเบอร์ เอ็น ซี สามสิบ ก็ลองเทียบเทียบดูแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆถ้ารองพื้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมจะชอบตัวส่วนตัวนะคือชอบเลือกขาวกับผิวนิดนึงแล้วให้มัน oxidize drop ลงมาระหว่างวันในเวลาที่แบบว่าเจอโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าไป first meeting ก็เบาๆแล้วกันหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต้องถ่ายออกงานเงี้ยก็คือให้เลือกรองพื้นสีพอดีกับผิวเนื่องจากว่า เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราใช้รองพื้นพอดีกับผิวแล้วเวลาเราใช้แฟลชหรือว่าเวลาถ่ายงานอ่ะเรารู้สึกว่ามันสวยกว่านะถ่ายงานที่บอกแบบว่าถ่ายแบบลงแฟชั่นหรือว่าจะไปแอคท่าต่อแหลต่อแหลตามสถานที่ต่างๆแล้วถ่ายนะฮะอ่ะบอกก่อนนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเราก็คาดว่าจะช่วย เอ่อ save ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ทั้งหมดหรอก คือมันก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะ ผมบอกก่อนว่าเราก็อาจจะเซตนิดนึง แต่วันนี้ขี้เกียจอาจจะใส่หมวกเราก็ไปทำบุญง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากลิปสติก ตอนแรกจะใช้มิชาเธอ เดี๋ยวเปิดให้ดู เออ อันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นร้อยยี่สิบเก้าบาท มีห้าสี เห็นไหม สวยมาก เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะ แต่ว่าถ้าจะไป first meeting no ห้ามใช้ลิปสี <coughs> แนะนำ Burt's Bees หรือว่า Maybelline Baby Lip ก็ได้เก้าบาท นี่ผมซื้อ Burt's Bees มาที่บูธนะฮะ ถ่าย บอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้เป็นลิปที่มีสีนะครับ แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมปากเราแดง งง อาจเป็นกล้องกล้องหลอกตามั้งอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องงงว่าทำไมคลิปนี้พีชดูขาวกระจ่างใสดูมีออร่าจังเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เออบอกก่อนอย่างหนึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหน้าพีชถึงขาวกว่าคอเนื่องจากว่าผมไปทำเลเซอร์หน้ามาแล้วปกติคนที่ทำเลเซอร์หน้าเนี่ยหน้าจะขาวคออยู่แล้ว แต่เวลาผมเวลาออกงานหรือว่าเวลาออกเรียกนอกสถานที่อ่ะเราก็ต้องลงพวกแบบลงแป้งที่คอหนากว่าที่หน้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราก็คงไม่อยากให้หน้าขาวคอดำแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> แบบสมัยมอต้นของเราอะนะฮะ เอเรียกว่าอะไรจำไม่ได้นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่แหละเสร็จแล้วล่ะนะฮะสำหรับเอ่อการแต่งหน้านะครับสำหรับไปเจอผู้ชายครั้งแรกหรือว่าเกย์ first meeting หรือว่าอะไรแบบอะไรทำนองนี้อาจจะแบบแต่งหน้าเบาๆไปพบญาติผู้ใหญ่ของเกย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปเราก็ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับทำไมมันดูวิ้งจังเลย เดี๋ยวสักพักมันก็ลงเนาะเนื่องจากว่ามันก็ต้องมีการออกซิไดระหว่างวันด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะงั้นยังไงวันนี้เราก็เดี๋ยวไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะอ่ะลืมบอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจับฉลากให้ดูกันนะครับถึงเอ่อเจ้าตัวเล็กมิชาตัวนี้นะครับว่ามิชาทำ Revolution ตัวเล็กใครจะได้ไปนะครับ ก็ลองดูกันนะฮะก็มีสองรางวัลนะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวเราจะมาจับให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการเรียกว่าอะไรให้รู้ว่าเอ้ยเราจับฉลากจริงเราไม่ได้แบบล็อกเอาไว้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะก็เจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ